อยากพูดถึง
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วนะอยากพูดถึงโปรเจกต์แฟนฉันสรุปแล้วจะมา remaster ใหม่หรือว่าจะถ่ายทำใหม่
ผมขออนุญาตนะครับ
เอานี่
จะถ่ายใหม่หรือว่าจะทำยังไง
พี่เดียวพี่เดียว
พี่เดียว
ก็จริงๆมีทั้ง remaster ตัวหนังตัวเวอร์ชันเดิมอะครับ ซึ่งเราก็จะ remaster ทำภาพทำเสียงขึ้นมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็เอาเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ ช่วงเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ก็เป็นสิ่งที่เรากำลัง create กันขึ้นมาอยู่ครับกำลังจะทำคอนเทนต์พิเศษขึ้นมา พยายามจะรวมตัวเนี่ยนะครับ หาตัวยากกันมากกว่าจะรวมตัวกันได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยากให้มีทั้งผู้กำกับนักแสดง ทีมงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเล็กตำแหน่งน้อยช่างภาพทุกคนพยายามเอาเซตเดิมกลับมาทำงานด้วยกัน
อย่างการ remaster ใหม่นี่จะมีการถ่ายทำเพิ่มเข้าไปไหมฮะหรือว่าแค่เอาฟิล์มเดิมมา remaster
ต้องเก็บไว้เป็นความลับก่อนนิดนึงว่าจะมีอะไรใหม่หรือเปล่าต้องรอดูแต่ว่าตัวเดิมเนี่ย remaster ใหม่แน่นอนเพราะว่าภาพที่เราเห็นเราอาจจะดูงานแฟนฉันได้ผ่านพวก streaming platform พวกสื่อต่างๆมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ต้องบอกว่าภาพตัวนั้นน่ะมันเป็นภาพจากฟิล์มเวอร์ชันเดิมที่ตอนนั้นสมัยก่อนเขาเรียก telecine เนาะเรา telecine ลงเทป Beta อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ convert มาเป็นตัวไฟล์ MOV แต่เนี้ยถ้าเราจะทำใหม่อ่ะเราอาจจะต้องเอาตัวฟิล์มตัวนั้นมาสแกนมาลบฝุ่น มาทำ mix เสียงใหม่อะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันเป็น 4K ให้มันมี มาตรฐานที่จะอยู่กับเราไปได้อีกนานๆครับ
จริงๆคิวนักแสดงยากไหมที่ต้องไปคิวมาเพราะแต่ละคนก็ดูเป็น
ยากไหม
มาก
ตอนนี้ยากสุดน่าจะเป็นนักกับโฟกัสเพราะว่าเขาไลฟ์ขายของอยู่ทุกที
หรือว่าเราจะมีไลฟ์ในกองให้เขา
แจ็คก็เป็นระดับยูทูบเบอร์
แต่
ล้านวิวล้าน subscribe
ยาก
ยากมาก
แจ็คไม่มีคิวก็คือไม่เอาแจ็คเลยหรือว่าไง
ต้องมีเนี่ยครับ <laughs> จริงๆยากแต่ก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับพยายามทำให้ได้เพราะว่า ก็เป็นวาระพิเศษเนาะ 20 ปีมีครั้งครับ
จริงๆ นอกจากแฟนรุ่นเก่าที่เติบโตมาแล้วกับแฟนฉันนะคะที่ยังต้องมาดูแน่ๆแหละเรายังคาดหวังกับแฟนรุ่นใหม่นะคะที่เขาไม่ทันในตอนนั้นแล้วเขาจะให้การตอบรับดีเหมือนกับเมื่อ20 ปีที่แล้ว
คือหลานผมเนี่ยยังร้องเพลงโอเย คือ แล้วก็หลานคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ลูกต่างๆผมรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขาดูแล้วเขารู้สึก แบบว่า connect กับหนังได้ เพราะว่าหนังมันก็ 20 ปีแล้วแล้วเขาก็เพิ่งอายุ 8-9 ขวบเองผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันฉายโรงใหญ่แล้วเข้าไปดูโดยมีคุณภาพที่ดีมากๆแบบหนังสมัยเนี้ย เด็กๆก็น่าจะชอบนะผมว่า
หรือว่ามีแฟนกลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่
ครับ
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เวลาผมไปเที่ยวตามต่างจังหวัด เวลาไปร้านอาหารไปผับอะไรเงี้ย เวลาเปิดเพลง <laughs> เพลงรุ่นเราอ่ะเพลงแฟนฉันขึ้นมา ผมว่าเขาร้องได้แล้วเขารู้ว่าเพลงนี้มันจากหนังแฟนฉันนะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเคยดูตอนในโรงหนังหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทุกคนจะรู้หมดว่าอ๋อนี่เพลงแฟนฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ย magic ของเพลงมันยังอยู่อะไรเงี้ยเราก็เชื่อว่าการนำสิ่งนั้นกลับเข้าโรงหนังอีกครั้งนะผมคิดว่าแฟนๆน่าจะให้การตอบรับที่ดี
หรือเราจะเอาทรงอย่างแบดเข้าไปผสม
ต้องรอดูเนาะแต่พี่พจน์เข้าไปแล้วนะ
เป็นอะไรดี
แล้วอย่างกับตัวพี่อะคะเมื่อย้อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่ทำกับวันนี้ผ่านมา 20 ปีต้องมาทำความรู้สึกความ fulfill ความอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่
มันเดินไม่ค่อยไหวนะ
จริงๆหน้าที่มันต้องเหมือนเดิมไหมครับในปีที่ในก่อนหน้านั้นใครเป็นหน้าที่อะไร
นั่ง นั่งหน้ามอนิเตอร์อาจจะหลับอะไรเงี้ย
สามคนนี้อยู่หน้ามอนิเตอร์
ใช่ใช่
คนนี้เป็นช่างภาพเป็น DP คนนี้เป็น acting coach ผมก็คือเตรียมนักแสดงเป็นทั้ง casting ด้วยดูเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างให้พร้อม
คือตอนนี้ผมก็สมมติมาถ่ายใหม่ผมก็แค่กลัวว่าไอ้แม็กมันจะเอาสัตว์อะไรไปที่กอง
อนุญาตไหมอนุญาตไหม
อนุญาตแต่ว่าบอกก่อนถ้ามันแบบเป็นงูอะไรเงี้ยมันก็น่าจะอันตราย
แล้วถ้าแจ็คจะไปทำ YouTube เป็นเทปพิเศษเราจะ
ทำตลอดเวลา นัดเจอกันมันก็เอากล้องมาถ่ายคือคุณแจ็คนี่คือเป็นเถ้าแก่แล้วก็จะตลอดเวลาต้องมีกล้องถ่าย
คุณแจ็คแล้ว
ใช่คุณแจ็คครับ
จริงๆหน้าที่มันต่างไหมพอมาทำต้องมาทำใหม่แต่ละคนคุยกันไหมครับว่าต้องทำอะไรหรือว่ายังไง
ก็ถ้าจะกลับมาทำใหม่ก็ควรจะแบบเหมือนตำแหน่งเดิมกันหมดอะไรเงี้ยทั้งที่ปัจจุบันพวกเบื้องหลังบางคนน้องๆทีมงานอะไรเงี้ยปัจจุบันก็ใหญ่โตกันแล้วนะฮะบางคนเป็นระดับโปรดิวเซอร์ผู้บริหารคนที่ตัดสินโปรเจกต์พวกผมชั่วโมงนี้เดิมๆก็เป็นแบบผู้ช่วย
ต้องเรียกคุณกันหมดแล้วใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
คนเป็นเด็กฝึกงานตอนนี้เป็นเจ้าของบริษัท
ก็จะตามกลับมา
ไหมคะเพราะต้องมากำกับคนที่เขาแบบเป็นระดับตรงนี้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาร่วมงานกันอีกรอบนึงคุณแจ็คเอ่ยคุณแม็กเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนชวนกลับมาย้อนความหลังกันอะไรอย่างเงี้ยผู้โปรดิวเซอร์เหล่านั้นท่านเหล่านั้นก็อาจจะต้องมาเป็นผู้ช่วยเป็น
กันรถ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัย 20 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ยงสายตายังถ่ายได้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้สายตายาวมาก ชอบมีน้องๆพนักงานเอาเอกสารมาให้แล้วก็ยื่นไปใกล้หน้าพี่พี่บอกเฮ้ยพี่แก่แล้วช่วยเอา
เป็นเหมือนการ reunion
แต่ถ่ายได้
ใช่เป็นการ reunion รูปแบบหนึ่งแต่เป็น reunion ด้วยการกลับมาออกกองถ่ายกันอีกครั้ง
แล้วกังวลไหมฮะพี่ทีคุณเก่าๆที่เคยดูเรื่องนี้แล้วประทับใจมาอาจจะไม่ชอบใจ
เสน่ห์อะไรเขาเพื่อดึงดูดเขากลับมา
ก็คอนเทนต์พิเศษที่เราอุบไว้เนี่ยแหละครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดู ต้องรอดูเพราะว่าตอนนั้นเวลาหนังเข้าฉายโรงอ่ะสมัยก่อนเรายังทำ marketing กันแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยเครื่องมือในการโปรโมทมันไม่เหมือนยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าพอเป็นยุคนี้แล้วเนี่ยเรื่องเพลงเรื่องอะไรต่างๆ ที่เราจะเอามาดึงคนอ่ะผมว่ามันจริงๆในหนังมันมีเสน่ห์อยู่เยอะมากครับความ nostalgia element ต่างๆ ที่จะดึงความรู้สึกเรื่องรักครั้งแรกอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่ามันเป็นงานที่ร่วมสมัยนะครับ
ถามไปล่วงหน้าได้ไหมคะว่า remaster หรือ reunion เราจะได้เห็นน้อยหน่าตอนโตไหมคะ ค้างมา 20 ปีเนี่ยมันอยู่ในใจเป็นปมมากเลย
ตั้งแต่ตอนโตไปดูในไลฟ์ได้นะครับ คือเราจะเอาตัวโฟกัสมาถ่ายใหม่ น่าสนใจนะฮะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพูดคุยกันว่าจะรูปแบบไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่หมายถึงว่าในตอนที่จบไปเราก็ทิ้งตัวนางเอกเป็นโฟกัสตอนเด็กไงไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว มันจะเป็นใครอะไรอย่างนี้
ยังเถียงกันอยู่ บางคนก็บอกว่ามันจะทำลายความคลาสสิก บางคนก็อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องรอดูว่าเราจะได้เห็นไหม
ต้องถามโฟกัสเป็นคนแรกเลยล่ะ
โฟกัสอาจจะไม่อยากให้เฉลยก็ได้
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับรอดูครับรอดู
ขอบคุณมาก